ต้องบอกเลยว่าเป็นคนยุค เก้าสิบ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณร่างกาย ที่พัฒนามาด้วยกัน จริงๆก็มีพื้นฐานฮอตโยคะ สองคอร์ส แล้วก็หยุดฝึกไป แล้วก็กลับมาฝึกใหม่ โดยที่ไม่ได้เรียนดูจากคลิป ดูจากท่าสวยๆที่เขาโพสต์กัน แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่ง เราน่าจะทำได้สักท่าหนึ่งด้วยอายุที่มากขึ้นอยากกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ท่าที่เริ่มก็คือไหว้พระอาทิตย์ แต่ตอนไปเรียนฮอตโยคะก็คือไม่ได้ฝึกท่าพวกนี้เลย พื้นฐาน แต่พอเราฝึกมาผ่านมาสองปี ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่ได้อะไรมากมาย พอกลับมาดูคลิป คือมันได้เยอะมาก เราคิดแค่ว่าเราจะตีลังกาออกห่างจากผนังได้แค่นั้นเอง แต่เรากลับมาดูมันได้ความแข็งแรงเยอะมาก ดูจากลมหายใจคือได้เยอะมากเลย แล้วก็เรื่อง น้ำหนักนั้นไม่ได้ลดลง เพราะเราไม่ได้คุมอาหาร แต่อาจจะได้ firm ขึ้นกระชับขึ้น แต่การฝึกแบบไม่มีครูก็น่าจะอันตรายอยู่ เพราะตอนนี้เจ็บหลังมาก ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุจากการฝึกหรือว่า ไปยกของหนักๆอยู่ตลอด แต่โทษโอ่งก็น่าจะปลายเหตุ เราก็ขอขอบคุณร่างกายและเราสัญญาว่าเราจะกลับมา พัฒนาต่อจากตรงนี้ เราจะแข็งแรงไปด้วยกัน ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณ ขอขอบคุณเสียงเพลงเพราะๆที่ ใช้ประกอบคลิป ไม่มีเจตนาละเมิด ลิขสิทธิ์ใดๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ได้อยากจะบอกอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีพรุ่งนี้อีกกี่วัน เราควรจะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระคนที่อยู่ข้างหลังมากมาย ขอแค่ให้เรามีสุขภาพดี จนลมหายใจสุดท้ายก็พอ เมื่อดูคลิปแล้วไม่ต้องรอพรุ่งนี้ค่อยออกนะคะ เริ่มจาก ลมหายใจเข้าลึกออกยาว ยืดเหยียดร่างกาย รับรองว่าจะได้ร่างกายที่แข็งแรง ได้สติ ได้สมาธิ ได้ลมหายใจดีๆ ถามร่างกายไหวแค่ไหน อย่าฝืน ขอให้แค่ร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ และขอกราบขอบพระคุณ YouTube ที่แจกพื้นที่ ให้บันทึกความทรงจำด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม